โอ้โห คุณผู้ชมครับ ก็เรียกได้ว่าบุญนำพาวาสนายังส่งอยู่ครับสำหรับนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยของเราครับ มาดูควันหลง บ้าบอ หัวใจจะวายกับการลุ้นทีมวอลเลย์บอลหญิงไทย หลังเกมเจอเยอรมันจะต้องพบกับอะไรบ้าง พร้อมส่องตารางคะแนนสุดทึ่งเกิดขึ้นได้อย่างไร มาติดตามกันนะครับ และสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับ รวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับ คือสรุปสถานการณ์ตรงนี้ก่อน ไทยเนี่ยยังไม่หล่นโซนแดงนะครับ ยังอยู่ในพื้นที่อันดับ 17 อยู่นะครับ แข่ง 10 นัดชนะ 1 แพ้ 9 มี 5 แต้มนะครับเหนือกว่าเกาหลีตรงที่ว่ามีแต้มสะสมอยู่
ครับ
1 แต้มแล้วกัน 5 กับ
อืม
4 แต่เล่าแบบนี้เลยว่าตอนนี้เนี่ยมันอารมณ์คือยิงจุดโทษเลยกับ 2 นัดสุดท้ายของไทยที่จะเจอกับโดมินิกัน
ฮะ
แล้วก็แคนาดาจะเป็นเกมตัดสิน
อืม
ขณะที่เกาหลีเนี่ยจะมีเกมกับบัลแกเรียแล้วก็ฝรั่งเศสเป็นเกมตัดสิน
อ่า
ก็ว่ากันแบบจังหวะประตูต่อประตูนะครับ ใครยิงเข้าก็เฮก่อนเลย
คือถ้าไทยสมมุติว่าไม่ชนะโดมินิกันนี่เกาหลีกำลังใจมาเต็มเลยนะเจอบัลแกเรียเนี่ยนะ
ใช่ไง ใช่ไงคือ
อืม
ถ้าเกิดว่าเกมสำคัญนะครับ ต้องไม่ให้เกิดอาการแบบวันนี้เด็ดขาดกับโดมินิกัน แต่ก็ไม่รู้ว่าเราจะอยู่ในทรงไหน
ฮะ
แต่ผมก็มองนะ พอทีมสาวไทยหลุดเซตแรกกับเยอรมันปุ๊บอะ ก็คงมองภาพแล้วว่า เมื่อมันไม่ไหวก็ถอดไปเลย ไป ก็ประเด็นนี้น่าสนใจ สิ่งที่เราต้องเงยหน้าขึ้นมาสู้นะตอนนี้ก็คือ กับ2เกม พรุ่งนี้ตี 4สำคัญ ถ้าเราแพ้อย่างเงี้ย โอ้โห เกาหลีแม่งแบบ ก็เป็นโอกาสของเกาหลีอะ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกว่า
อืม
แม้ว่าตอนนี้จะยังไม่ได้อยู่ในโซนตกชั้นก็ตาม แต่ว่าด้วยฟอร์มการเล่นก็ต้องบอกแบบตรงๆว่า ทรงตอนนี้อย่างที่ผมบอกอะ ผมเห็นจิตวิญญาณของทีมแบบเนี้ย ที่แบบเจอคู่ต่อสู้แล้วโดนบอลแรกพังแบบเนี้ย มันเหมือนเกาหลีเมื่อ2ปีที่แล้วมากเลยนะครับ ก็อยากก็ลุ้น
ครับ
ตอนนี้ลุ้นอยู่2อย่าง 1ก็ลุ้นให้เราเล่นดีไปเลย 2ก็คือให้เกาหลีแม่งแพ้ 3-0 2เกม 2อย่าง ที่จะลุ้น วันนี้ตัดเกรดไม่ออกเลย
เนี่ยไทยกับเกาหลี ลงสนามสองนัดแรกนี่เท่ากันหมดเลยนะ1-3กับ0-3นะ
ใช่ใช่
อื ม
ใช่ ถ้าจะเขกหัว ผมอยากเขกหัวแคนาดาสุดตอนเนี้ย <chuckles> มึงแพ้เกาหลีอะ
ทำไมฮะ
มึงแพ้เกาหลี <chuckles>
เออเออใช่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  ถ้าวันนั้นแคนาดาแพ้เกาหลีวันนั้นวันนี้แคนาดาก็ลอยไปแล้วไม่เกี่ยวกันแล้วเนี่ยนะเออ
แม่งไม่ยอม ใช่ ไม่เกี่ยว แล้วเราก็อาจจะแบบ อย่างน้อยก็ยังมีเกมนึง
ก็ยังมีภูมิคุ้มกันเนี่ยมีภูมิคุ้มกันน่ะเออนะฮะ
ใช่ แต่ตอนนี้ก็คือ
อืม
ตาต่อตาฟันต่อฟันนะครับ
ก
อยากตัดเกรดไหมอยากตัดเกรดไหมสาวไทยมันตัดไม่ได้หรอกอ่ะ
็ไม่ต้องตัดหรอกครับวันนี้ตัดเดี๋ยวโอ้โหคะแนนจะแบบว่าย่ำแย่ก็เอาที่ดีที่สุดแล้วกันที
เดี๋ยวดู box
่
score ก่อนคะแนนเราเป็นไงบ้างนะครับ box score
ก็มันเป็นบีมอ่ะ13คะแนนแต่บีมหายตัวไปนะในช่วงเซต2เซต3นะ
ไม่บีมเป็นอย่างนี้อยู่แล้วเพราะว่าเขาไม่ใช่ตัวตีหลักอ่ะ มันไอจะมาแบบ ของเยอรมันอ่ะจะมาแบบอาร์สเมเยอร์สติ๊กลอตวิสเซลมันก็ไม่ได้อ่ะถูกป่ะ
อืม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 
เขาไม่ใช่ตัวตีหลักอ่ะอย่างตัวตีหลักที่มาเกมนี้ของเราคือน้องเฟิร์นอ่ะแต่น้องเฟิร์นยอมรับว่าประสบการณ์ยัง คือฝีมือมีแต่ว่าก็ไม่เคยเจอกับสถานการณ์แบบนี้เหมือนกันที่โอ้โหรุ่นพี่ให้เป็นตัวแบกแล้วโอ้โหเจอบล็อกเยอรมันแม่งอย่างกระเปดใช่ป่ะ
ครับ
บางทีมันก็ไม่ไหวอ่ะก็เข้าใจอ่ะก็เกมนี้วริศรา8แต้มนะครับ โมเม8แต้มวิมลรัตน์5แต้มทัดดาว4แต้มพรพันธ์2แต้มนะครับกัญญารัตน์
ครับ
เฮ้ยกัญญารัตน์2แต้มอ๋อกัญญารัตน์มาช่วงปลายใช่ไหมช่วงท้ายเกมนะ
เล่นเซตเดียวเล่นเซตเดียวเล่นเซตเดียว
สุภาพรแต้มหนึ่งกติกา1แต้มอัจฉราพรแต้มหนึ่งนะครับ
คือนัดนี้เนี่ย บอกเลยนะครับว่า บรรดาแฟนพันธุ์แท้ทั้งหลายบรรดากองเชียร์ที่ให้กำลังใจนักกีฬาทั้งหลายเนี่ย ก็คงจะลดทอนในเรื่องของความศรัทธาลงมาเยอะแน่นอนนะครับสำหรับคนที่ดูนะ ส่วนพวกครึ่งๆกลางๆเนี่ยที่ยังใจดีสู้เสือยังให้กำลังใจอยู่แล้วก็ยังด่าอยู่บ้างเนี่ยอันนี้ถ้าจะด่ากัน 100% เลยไม่มีโมเมนต์ที่เราจะให้กำลังใจกันต่อเลยสำหรับบางกลุ่ม นะครับยิ่งเป็นกลุ่มหัวรุนแรงนี่ยิ่งจบเลยนะนี่คือจมบาดาล นะฮะผมสรุปอย่างนี้แล้วกันนะครับเป็นเซตไปนะครับเซตแรกเนี่ยออกสตาร์ทดีนะครับแต่ เยอรมันเองเขาก็ไม่ได้แย่นะครับในช่วงของการออกสตาร์ทเพียงแค่ช่วงแรกเนี่ยมันเล่น pace เกม speed เร็วด้วยกันทั้งคู่นะครับแล้ว อย่างที่ผมบอกมาตลอดว่าช่วงเซตแรกเนี่ยยังเป็นช่วงที่ ทั้งคู่แหละทั้งสองทีมแหละยัง เป็นช่วงที่จับจังหวะแล้วก็ scout เอ็กซเรย์ตัวทำคะแนนของทั้งสองฝั่งกันอยู่ นะครับช่วงแรก ช่วงครึ่งเซตแรกเนี่ยเป็นช่วงที่บอลแรกดีด้วยกันทั้งคู่คะแนนมันก็เลยไหลได้ด้วยกันทั้งคู่คือเราจะเห็นว่าช่วงเซตแรกเนี่ยแรลลี่ค่อนข้างน้อยนะพี่แชมป์ถ้าจำได้นะครับเราเองเราก็ รับเสิร์ฟได้ดี เปลี่ยนได้ตลอดนะครับมือเซตเรายังดึงบล็อกหลอกเขาได้นะแต่ว่า มันไปมีจุดแพ้ชนะกันในช่วงปลายเซตที่เริ่มจากช่วงที่เรานำ23-22เนี่ยน้องไก่หมดนะแต่ไปเสิร์ฟติดเน็ตนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ไปตีติดบล็อกนะครับก็เลยเป็นว่าเซตแรกเราก็แพ้ไป 24-26 นะครับก็เป็นความละเอียดในช่วงปลายเซตที่เราก็ถามกันมาตลอดในเรื่องนี้นะครับ เข้าสู่เซตที่2ครับ เซตนี้เยอรมันก็เริ่มแสดงความห่างออกมาให้เห็นนะครับ เสิร์ฟใส่เรา เรียกได้ว่าบอลแรกเราก็มีปัญหาเละไม่เป็นท่าเหมือนกันนะครับเราก็
อืม
ไม่สามารถที่จะเปิดบอลแรกได้ บอลในลักษณะของการตีเนี่ยเป็นกึ่งแก้ไขซะเยอะนะครับ ก็เลยทำให้เราไม่สามารถที่จะฝ่าบล็อกเขาได้โดนเขาเซฟกลับมาทำเคาน์เตอร์นะครับแล้วในทางกลับกันบอลเสิร์ฟของเราที่เคยดีในช่วงเซตแรกเนี่ย
ครับ อืม
เซตที่2เหมือนน้องๆหลายคน เป็นอะไรไม่รู้อะพยายามที่จะเสิร์ฟให้มันชัวร์มากขึ้นแล้วก็จะมาเน้นบล็อกเอาแต่มันกลายเป็นว่า บล็อกเยอรมันก็มันกลายเป็นว่าเราก็ไม่สามารถที่จะบล็อกทางด้านของเยอรมันได้ นะครับบอลไม่สวย
อืม ๆ
เสร็จหมดนะครับเยอรมันมีวิธีการเล่นงานใส่เราในจังหวะที่เขาเปิดบอลแรกไม่ดีคือเขาออกหัวเสาแล้วซดใส่
อืม
คอมไปเลยแต่เราไม่สามารถที่จะคอมใส่เขาได้บอลแก้ของเราเราก็ต้องตีห่างตะข่ายอยู่ระนาบของมือที่ตีกับระนาบมือเขาที่บล็อกเนี่ยมันพอๆกันหนีไม่ออกนะครับแล้วเซตที่2ก็ แปลว่าก็ยังกลับเข้าสู่เกมไม่ได้แพ้ไปอีก 19-25 เซตที่3นี่ไม่ต้องคุยเยอะเลยครับคนละเกรด
อืม
นะครับเอาคลาส
โอ้โฮ
เรียกได้ว่า
คนละโลกเลย
นำก่อน 1-0 แล้วโดนเขาซัดทีเดียว9ลูกจบตรงนั้นเลยนะครับ
อืม ๆ
ก็โค้ชก็พยายามทำเต็มที่แล้วครับเปลี่ยนตัวผู้เล่น พยายามเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนอะไรทุกอย่างแล้วก็เปลี่ยนตัวเยอะที่สุดเลยเซตที่3ก็นักกีฬาสติสตังกระเจิดกระเจิงไปหมดนะครับสมาธิ
อืม
ไม่มีกันเลยนะครับเกมรับ เอาไม่อยู่เลยเกมรับนี่แทบจะเรียกได้ว่าปล่อยบอลตกทุกลูกเลยไม่ว่าจะเป็นหยอดผลักแปะตี นะครับคือมันรับไม่อยู่เลยมันก็ค่อนข้างที่จะ แปลกไปสักนิดนึง
อืม
นะครับที่เรา
อืม
defend บอลขึ้นมาทำ counter attack ไม่ได้เลยนะครับเยอรมันก็ไม่ผ่อน ม้วนเดียวจบคือจริงๆผมพูดแต่ช่วงต้นเซต
อย่าบอกว่าเยอ อย่าบอกว่าเยอรมันไม่ผ่อนเลย
ที่ 2
เยอรมันเล่นเหมือนเดิม คือวันนี้เยอรมันเล่นง่ายมาก น่าจะเป็น 1 เกมที่ง่ายสำหรับพวกเขาเลย
คือ ไม่ผ่อนในที่นี้คือเขาไม่เปลี่ยนตัวเอาสำรองลงมา
อา
test เลย นะฮะก็ตัวจริงนั่งเล่นไปยาวๆ
คือ คือมันเหมือนแบบโมเมนตัมมันมาฝ่ายทางเขาอะ คือเขาได้บอลแรกเขาก็สบายอะ คือเหมือนเขายิ่งเล่นยิ่งมั่นใจอะ
แล้ว
เออ
ช่วงเซต2มีช่วงที่ช่วงปลายเซตอะที่เราทำบอลเสิร์ฟไป7ลูก เขาสามารถเปลี่ยนเป็นคะแนนได้หมดตั้งแต่ turn แรกคือไม่ต้องแรลลี่เลยรับเซตตีจบ7ลูกมันก็บ่งบอกให้เห็นว่าบอลเสิร์ฟของเราวันนี้คุณภาพต่ำ
อืม
นะครับ
อืม ๆ คือผมมองอย่างงี้ จุดเปลี่ยนของเกมนี้เลยนะ คือเซตแรก เพราะว่า
ก็เป็นไปได้
มันสูสีมาโดยตลอด แล้วก็เล่นแบบแลกกันมาตลอด แล้วก็นำโดยตลอดด้วย นำ 2 ลูก ลูกหนึ่งอะ แต่นำไม่ห่างหรอก แต่พอ
ก็มีส่วนพี่แชมป์แต่
มันมาถึงเออ มันมีส่วนมาก ผมว่าใจมันแตกตรงนั้นแหละ
ผมเชื่อว่า ต่อให้เราได้เซตแรกขึ้นมาเนี่ยเยอรมันถ้าเขากลับมาได้ก็มันก็มีโอกาสที่เราจะทรงเกมมันก็จะออกมาลักษณะนี้อยู่ดี นะครับ
ไม่ ๆ ๆ ๆ พี่เชื่อว่าไม่ทรงนี้ พี่ว่ามันใจแตก คืออารมณ์มันเหมือนแบบนำมา 1-2 แต้ม 2 แต้ม คือมันสู้ แต่พอมันมาถึงจุดที่ควรจะต้องได้อะ แล้วแม่งหลุด เออ นั่นแหละจุดเปลี่ยน ข้อหนึ่งเลยที่เห็นชัด พอหลังจากนั้นพอกลับมาเซต2อะ มันก็ดีมาประมาณนึง แต่พอเขาเริ่มหนีไปได้ปุ๊บ มันเหมือนแบบ โห ไม่สู้แล้ว ไม่ไหวแล้ว อะไรเงี้ย เออ
ก็เรื่องใจด้วยเรื่องการกระตุ้นขอ
เรื่องใจเรื่องใจเรื่องใจ เออ
งโค้ชด้วยนะครับ
เรื่องใจนักกีฬาด้วย แล้วก็พอมาถึงจุดนั้นอ่ะ มันเหมือนแบบเบียดกันมา แต้มต่อแต้ม บางทีก็นำ2บ้าง1บ้าง เข้าปลายแล้ว แม่งควรได้ แม่งไม่ได้ แม่งจบ
แล้ว เยอรมันเองเขาก็มีผู้เล่นที่สามารถที่จะช่วยเขาได้ในยามที่ มันเป็นลูกยากวันนี้ก็ต้องชมมือเซตของเขาด้วยมือเซตเขาก็ทำผลงานได้ดีมากนะครับทาง
เออ อืมๆ
สตราเบอร์หมายเลข23นะครับก็แต่งบอลให้เพื่อนได้ตลอดไม่ว่าจะบอลต่ำบอลสูงบอลอะไรก็ตามแต่ก็ต้องชมบอลแรกของเยอรมันก็ทำได้ดีกว่าเราทุกจุดอะวันนี้นะครับสถิติที่ออกมาก็
ครับ
Attack 49-38 ที่เยอรมันเหนือกว่าบล็อก 11-5 นะครับแล้วเซตที่3นี่ตีจมบล็อกหมดเลยนะเซตที่2เซตที่3เนี่ยนะครับเซิร์ฟ
อืม อืม
ace ก็
อืม
6-2 นะครับ Opponent Error ก็สุดท้ายแล้วเล่นไปเล่นมากลายเป็นเราแจกเขาไป10เขาแจกเรามา9นะครับ
ครับ
ก็เหนือกว่าเราทุกอย่างนะครับสถิติก็ ของเราก็เป็นน้องบีมที่ทำไป13คะแนนเป็น2หลักคนเดียวที่เหลือก็จะเป็นหลักเดียวทั้งหมดนะครับเยอรมันเขามี2 หลักอยู่3คนก็คืออัสไมเออร์สติกอตอัสไมเออร์นี่มาแซงสติกอตในเซตสุดท้ายนะแล้วก็เวียเซล12คะแนนนะครับก็เหนือกว่าทุกตำแหน่งแล้วกันเอาวันนี้เอามาชนกัน6คน
อืม อืม ๆ อืม ๆ
ก็เป็นความคู่ควรที่เขาควรจะชนะแล้วเราก็คู่ควรแล้วที่จะไม่ได้เซตในวันนี้แล้วก็ยังมีจังหวะ
อืม วันนี้ต้องบอกว่าเยอรมันดีกว่า ดีกว่าเราเยอะ
นี้เดี๋ยวถูกเอาไปแซวกันยับจังหวะที่เซตที่3ที่เราเสิร์ฟไปแล้วเรามีผู้เล่นในสนาม5คนนะครับ4 ด้วยเพราะว่าคนเสิร์ฟอยู่ข้างหลัง
อืมๆ
ก็ไม่รู้จังหวะนั้นมันเป็นตำแหน่งของทาง มันเป็นหน้าที่ของปิยนุชแต่เป็นลูกปิยนุชเขาลืมหรือว่าอะไรก็ตามก็อาจจะเป็นเรื่องของสมาธิที่มันหลุดไปหมดแล้ว <laughs> เสิร์ฟไปแล้วด้วยซ้ำนะผู้ตัดสินบอกเบรกก่อนเบรกก่อนนั่งชี้ให้ดูเลยว่าอ้าวคุณมีผู้เล่นใน3-5
ครับ
คนนี่คุณเล่นไปได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็หลายส่วนต้องรับผิดชอบแล้วก็ต้อง
เออ
มาถอดบทเรียนกันนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับปีที่แล้วเราแพ้เยอรมัน0-3แต่เราก็ยังดูมีน้ำมีนวลกว่านี้แต่ปีนี้คือไม่มีสภาพเลยนะครับวันนี้นะครับก็
อืม ๆ
เป็นความโชคไม่ดีด้วยที่เดี๋ยววันนี้เล่นต่ออีกนะครับยังไม่ได้พักนะครับจริงๆวันนี้เราควรได้พักนะครับเพื่อที่จะไปรวบรวมสมาธิกำลังใจอะไรกันบอกเพราะตอนนี้มันกระเจิงมากนะครับเจอกับโดมินิกัน
เอ่ อ โดมินิกันเราลงกี่โมง ตี 4 เหมือนกัน
ตี 4เหมือนเดิมนะครับลงสนามพบกับโดมินิกันแต่เดี๋ยวโดมินิกันจะเล่นกับทางด้านของทีมชาติสหรัฐอเมริกา
โอ้โฮ นี่แหละ
ในวันนี้ช่วง 7:30 อ่ะตีไปว่าเขาจบสักประมาณ 9:30 เนี่ยเขาได้พักน้อยมากนะครับก็เดี๋ยวดูว่า
อืม
โอ้โหเรื่องของสภาพร่างกายเนี่ยเขากับเราใครจะดีกว่าเนี่ยเดี๋ยวชี้ชัดกันในวันพรุ่งนี้ตอน 4:00 นเนาะ
โห คือเกมกับโดมินิกันเนี่ยตัดสินเลยนะแต่ผมว่าเราอาจจะได้รับแต่ว่าเกาหลีไม่ได้แข่งนี่หว่าเกาหลีพักเนี่ย
อืม อืม
เกาหลีพักครับ ก็นะครับพักผ่อนได้เต็มที่นะครับมาลุ้นกันว่าสาวไทยของเราจะทำภารกิจรอดตกชั้นได้หรือไม่นะครับตอนนี้ผมพูดเลยว่า
ก็ใกล้ความจริงไปเรื่อยๆเหลือเวลาให้พวกคุณได้อยู่ในทัวร์นาเมนต์นี้
เออ
ในปีนี้อีก2นัดรอดไม่รอดก็เดี๋ยวมารู้กันช่วง
เออ
วันจันทร์เช้ามืด นะครับ
คือตอนนี้ 50-50 มากๆนะครับมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ
เพราะว่ารู้สึกว่าเกมของคู่เกาหลีกับฝรั่งเศสจะจบก่อนเรา
ใช่จบกับเราคือเราจะรู้ผลก่อนใช่เราจะรู้ผลก่อน
เรา จะลงสนาม
คือจริงๆมันก็เป็นความได้เปรียบนะถ้าเราทำได้ดีอ่ะ
แต่ เอาจริงนะ ถ้า เกาหลี ชนะบัลแกเรียกับฝรั่งเศสได้จบ แม้ว่าเราจะชนะโดมินิกันก็ตามผมว่าก็จบ
ไม่ คุณอย่าพูดอย่างนี้เด้คุณพูดแบบนี้ผมโมโหนะคุณบอกว่าถ้าเขาชนะ2นัดอ้าวแล้วเราไม่มีโปรแกรมในมือเหรอถ้าเราชนะ2นัดเหมือนกันอ่ะอ้าวไอ้ห่าเราพูดอย่างนี้ได้ไงวะ
อ้าว ไม่ใช
เออ่ ตาย
ถ้าเกาหลีเขาชนะบัลแกเรียกับฝรั่งเศสเขาจะขึ้นเป็น3
ก็ถ้าเราชนะ
นะ
โดมินิกเราก็เกมเท่าเขาถ้าเราชนะโดมินิกันชนะแคนาดาเราก็มี3เออ
แต่ถ้าเกาหลีชนะ บัลแกเรียแล้วเราแพ้โดมินิกันเกาหลีขึ้น2เงี้ยแล้วเกาหลีไปชนะฝรั่งเศสอีกเกาหลีก็จะขึ้น3จบ
ใช่ถ้าในกรณีถ้ากรณีที่ตอนนี้ถ้าเหลือเกมเดียวแล้วเขาเหลือ2เกมโอเคแต่ตอนนี้เท่ากันไงมันก็เหมือน sudden death อย่าพึ่งดิ
ก็ให้กำลังใจให้กำลังใจแต่ตอนนี้เอาจริงนะ
เออให้ ก็ต้อง ดูต่อเออ
ตอนนี้ผมกลัวผมพูดตรงผมกลัวเลยอ่ะ
อย่าไปกลัวเราต้องสู้ <chuckles> สู้คืออย่างนี้นะ
ยังไงก็อยากให้ทีมชาติไทยอยู่ในลีกในปีหน้า
ผมอยู่ เอาพูดแบบนี้ ถ้าดีก็ได้อยู่ ต้องยอมรับแบบตรงๆถ้าคุณภาพเราได้ถ้าคุณภาพเราไม่ได้ก็ไม่ต้องอยู่ ก็พูดแบบนี้แต่ว่าแต่ตอนนี้ผมยังเชื่อว่าเฮ้ยสองเกมเท่ากันยังไปได้อยู่ แต่ว่าถ้ามันไม่ดีจริงๆเราสู้เกาหลีไม่ได้ถ้าเกาหลีเขาชนะเราก็ควรต้องตกชั้นถูกป่ะถ้าเราไม่ชนะเลยแต่ถ้าเกาหลีเขาชนะเราชนะเกาหลีชนะเราชนะเราก็ควรอยู่ถูกป่ะอันนี้มันก็คือวัดกัน
แล้ว มันมีอีกอภินิหารหนึ่ง
คือ
เราเกาหลีชนะหมดเลยแล้วไปให้แคนาดาตกชั้น
<laughs> นั่นไงเพราะคือตอนนี้ผมพูดได้เลยนะผมจะยังไม่ตัดสินจนกว่ามันจะจบทัวร์นาเมนต์แต่อย่างที่บอกว่า
อืม อืม
ยังไม่หมดศรัทธานะยังต้องสู้มันถอยไม่ได้ตอนนี้
อืม อืม
พูดเลยแต่ถ้าเราสมมุติถ้าเรากับเกาหลีตอนนี้ผมก็มองว่าแคนาดาก็อาจจะเป็นอีกตัวหนึ่งนะแต่ว่า ถ้าเรากับเกาหลีถ้าเขาทำได้ดีกว่าเราเราก็ต้องยอมรับว่าเราต้องตกถูกป่ะมันคือกีฬานะ แต่ว่าตอนนี้ผมก็ยังแบบ 50-50 อยู่ มาดูกัน <laughs> หลายคนอย่าเพิ่งท้อนะอย่าเพิ่งถอดใจนี่แหละคือกีฬานะครับฟีลลิ่งของการแข่งขันที่แม่งแบบเข้มข้นแต่ผมก็ยังเชื่ออยู่ว่าเกาหลีมันจะชนะป่าวะ
อืมอืม
<laughs> เพราะเกาหลีก็โดนมาเหมือนกันแต่ว่าแม่มันติดตาไอ้เซตสุดท้ายเยอรมันนี่แหละนะครับมาพักผ่อนมาดูกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ
ครับ อ่ะเดี๋ยว เอาวันนี้ทีมชายมีลงสนามไหมทีมชายซีวีมีไหม
ทีมไทยลงเจอเวียดนามไง
อ๋อเหรออ่ะโอเคเดี๋ยวมาว่ากันเดี๋ยววันนี้เปลี่ยน
เจอเวียดนาม
feeling มาเชียร์ทีมชายช่วงบ่ายกันบ้างนะฮะนะเออ
ได้ครับ มาเจอกันบิ๊กแชมป์คุณคิดจริงๆหรือว่าเกมกับโดมินิกันกับแคนาดาเราจะชนะ <laughs> ถ้ามีโอกาส 1% ผมก็สู้ นี่แหละคือชีวิตและกีฬาลุ้นกันไป
อืม เออมันฟันธงชนะทุกแมตช์เลยคุณผู้ชมขออนุญาตเรียกมันฟันธงชนะแม่งทุกแมตช์เลย
<laughs> สู้
เบรกไม่รู้จะเบรกยังไงเออ
เรา ต้องสู้ต้องสู้อย่าถอดใจเด็ดขาดเรื่องกีฬา
เออนะฮะอืม
<laughs> เอาเราสองคนลาทุกท่านไปก่อนนะครับนี่คือไลฟ์เทียร์วอลเลย์บอลนะครับผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับคุณผู้ชมครับคุณนี้ครับผมลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกัน
ครับผม
4:00 พรุ่งนี้นะครับ <laughs> นัดแห่งโชคชะตาจะเป็นยังไงมาติดตามกันนะครับบ๊ายบาย
ครับ